8 โครงการใหญ่ 40K 50K ที่วันนี้น้องๆจะต้อง all in ความฝันตัวเองกับการเข้า Management Trainee ได้แล้ว มีอะไรบ้างหลายคนอาจจะล้อเล่นกับความฝันตัวเองไปแล้วตกไปแล้วพลาด ไปลองดูก็ได้ค่ะ สอบถ้าได้ก็ไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราคิดแบบนี้เราคิดถูกนะ คือเราคิดว่าเราจะเข้าไม่ได้ตั้งแต่แรก ถ้าเราคิดว่ามันเป็นที่ของเรา เราจะ all in ทุกสรรพสิ่งเพื่อไปคว้ามันมา หลายคนนะไป self learning ก็ได้ หลายคนไปลองทำงานขายก็ได้ เพื่อที่ว่าฉันจะเก่งงานขายมากขึ้น เก่ง skill การพูดคุยมากขึ้น แล้วกลับมาอยู่ในโครงการ Management Trainee พี่ลักษณ์จะบอกว่าใดๆก็ตามเราคิดอะไรเราคิดถูก ถ้าเราคิดว่าไปลองดูเราจะไม่ได้ ถ้าใครที่คิดว่าไปลองดูไปลองเข้า MT ดูเราจะไม่ได้ทุกคน เพราะสารตั้งต้นเราไม่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครจะไป MT เหล่านี้มี 8 โครงการที่พี่ลักษณ์จะแนะนำพวกเรา นี่คือโครงการ 40-50K บวก และพี่ลักษณ์บอกเลยว่าถ้าเราเข้าได้ เราจะทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันเหมือนเดิม แต่คนอื่นรับ 20K 30K แต่เราจะรับ 40K บวกๆไปปลายไปจนถึง 50 และสูงสุดในนี้คือจ่ายไม่เกิน 80K เพราะนี่คือโครงการที่จ่ายสูงสุดไปถึง 80K มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไม่อยากให้ล้อเล่นกับความฝัน อยากให้ทุกคนซีเรียส เพราะวันนี้พี่ลักษณ์ก็ได้ข่าวดีจากน้องๆว่าเข้า MT 1ที่ได้ ซึ่งแล้วจะบอกว่ายินดีบราโวด้วยนะ ซึ่งทุกเดือนมีน้องพี่ลักษณ์เข้า MT ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาฟรีนะคะจากสั่งซื้อเซตหนังสือหรือมาปรึกษาพี่ลักษณ์หรือจะเป็นส่วนที่เป็นคอร์สนะ คอร์สเรียนออนไลน์ คอร์สเรียนสอนสดรวมไปถึง private class พี่ลักษณ์จะบอกว่าพี่ลักษณ์ยินดีจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของความสำเร็จพวกเราทีนี้ถึงแม้จะไม่เรียนไม่อะไรเลยปรึกษาฟรีฟังฟรีคลิปนี้ พี่ลักษณ์อยากให้เราฟังให้จบเพราะว่าเส้นทางชีวิตเราค่ะ คุณคิดอะไรคุณคิดถูก คิดว่าจะไปลองเล่นๆคุณก็คิดถูกว่าคุณจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเอา Management Trainee แน่ๆนะ พี่ลักษณ์บอกจริงๆนะว่าเราต้องปักหมุดความฝันเราให้ชัด แล้วคิดว่าเราจะได้ เราไปหาทางที่มันถนัดเส้นทางของเราเพื่อไปคว้ามันมา เช่น บางคนบอกว่าหนูไปทำสายงานขายดีกว่าเพื่อที่จะเก่งมากขึ้นก็ได้ ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวหนูซื้อเซตหนังสือพี่ลักษณ์ดีกว่าไปฝึกเองก็ได้ ใครที่มีของอยู่แล้วฝึกอีกนิดหน่อยเติมของไปได้เลย แต่ใครที่มีของอยู่แล้วนะ แต่มาฝึกกับคอร์สสอนสดคุณจะได้มากกว่า คือคุณจะเห็นมิติคือความมั่นใจ แววตาของเรามันจะไม่ใช่เหยื่อ เวลาไปด้วยความมั่นใจ แววตาจะเป็นเสือ แววตาของเสือกับเหยื่อไม่เหมือนกันนะคะ แววตาของเหยื่อคือคนที่ชอบคิดว่าจะไปลอง management trainee เพื่อไปเล่น คือไปลองดูถ้าได้ก็โชคดี คิดแบบนี้พอไปสัมภาษณ์ ไปด้วยความเสียงสั่นเครือไปด้วยความตระหนกไปด้วยความกลัว แววตาเราเป็นเหยื่อตั้งแต่แรก กรรมการเขาไม่ได้ prefer จะเอาเราไปเข้าไปตั้งแต่แรกและคุณคิดถูกนะ คือไปเพื่อลองเล่นคุณก็จะได้ลองเล่นกลับมาแล้วก็ตกรอบ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเอาจริงอ่ะเขาปักหมุดว่าจะเอา แล้วใช้เส้นทางอะไรก็ได้นะที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงมัน ต่อให้ไม่เรียนคอร์สเรียนเลยเขาจะเอาตัวเองเนี่ยไปลองฝึกทำสายงานขายเพื่อเก่งขึ้น หรือบางคนซื้อเซตหนังสือไปฝึกเอง ไปฝึกกับการไปลองสนาม ก็มีคนได้ ซึ่งพี่จะบอกว่าหลายคนไปซื้อเซตหนังสือซื้อคอร์สออนไลน์แล้วก็มาปรึกษาพี่ลักฟรีด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า MT มันเข้าไม่ยากถ้าคุณรู้เทคนิคถ้าใครจะ all in ให้มาเรียนในคลาสสอนสดอ่ะ8โครงการมีอะไรบ้างฟังให้ดี 1 ค่ะเป็นโครงการของตัว UMC Uniqlo Manager Candidate แน่นอนว่าปั้นเพื่อเป็น Store Manager และเหนือไปกว่านั้นคือสามารถโตเป็น Area Manager ได้ด้วย เปิดรับสมัครไปจนตั้งแต่จบใหม่นะตรีโทใหม่จนไปถึงอายุ 30 ใครที่อยากจะเข้า UMC ค่ะจริตของโครงการนี้คือคุณจำเป็นจะต้องสามารถ relocate ได้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพราะงานสาย store ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา หมายความว่าเขาจะคัดคนมีไหวพริบ นอกจากเก่งต้องมีไหวพริบ ไหวพริบเช็คยังไงเช็คง่ายๆ เวลากรรมการถามค่ะ คุณ dead air หรือเปล่า ถ้า dead air ไหวพริบน้อยค่ะ 1 2 3 โป๊ะมันต้องเป็นแบบนี้นี่คือคนที่มีของ เพราะฉะนั้น UMC ถ้าไปสัมภาษณ์คิดนานบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะตกสูงมาก เพราะคู่แข่งเยอะมาก คนที่มีคุณสมบัติจะเข้า UMC ค่ะ จบตรีจบโทในไทย ต่างประเทศอินเตอร์เยอะมากนะ เขาเปิดกว้างมากๆ หมายความว่า ถ้าเราตอบคำถาม แล้วเราพลาดแม้แต่หนึ่งข้อ โอกาสที่เราจะเข้าได้ก็น้อยลงแล้ว เพราะนั่นหมายความว่าอะไร UMC ค่ะ นอกจากจะคัดคนที่มีภาวะผู้นำ leadership หรือถ้าใครที่อ่านเซตหนังสือพี่ลักหรือเรียนในคอร์สสอนสดรวมไปถึงคอร์สเรียนออนไลน์เขาจะรู้นะวิธีนำส่ง แต่ประเด็นก็คือว่า วันนี้วิธีนำส่งถ้าเรารู้แล้ว แต่ประสบการณ์ชีวิตเราถ้ามันไม่มี core leadership ในมุมมองที่เขาต้องการเห็น พี่ลักจะบอกเลยว่า UMC คุณก็จะเข้าไม่ได้ หมายความว่าอะไร นอกจากจะรู้เรื่องของเทคนิคแล้ว คุณจะต้องมีประสบการณ์ชีวิตที่มันใช้ได้คำว่าใช้ได้คือจริตต้องตรงกับองค์กร มีความมุ่งมั่น มีความที่challenge ไปกับองค์กรได้ ไปลงงานลุยงานได้เขาต้องการชีวิตที่บุกบั่นและก็กล้าแข็งแกร่งรวมถึงยังมีอัธยาศัยที่ดีอยู่ ใครหลายคนเจอประสบการณ์ปัญหาชีวิตแต่ยังยิ้มได้เขาต้องการคนแบบนั้นแหละค่ะคน strong เพราะงาน store ต้องเจอปัญหาบ่อยมากๆอ่ะนี่คือโครงการแรก UMC จ่ายอยู่เท่าไหร่บ้าง 50K บวกๆและที่สำคัญ สามารถโตเป็น Area Manager ได้หลังจากนั้นอีก 5 ปี หมายความว่าอายุก่อน 30 ถ้าเราเข้าได้นะ ก่อน 30 คุณจะได้เป็น Area Manager การเป็น Area Manager เงินเดือนเรือนแสนรอคุณอยู่หมายความว่าถ้าคุณเข้าได้ คุณสามารถมีเงินหลักแสนค่ะก่อนอายุ 30 แน่นอน เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งแรกที่พี่ลักแนะนำและจะปิดรับสมัคร 15 กันยายนนี้ ไม่สามารถสมัครที่เว็บทั่วไปได้ต้องไปสมัครที่เว็บไซต์ของ Uniqlo เท่านั้น ไม่มีเปิดรับใน job อื่นๆนะคะ2ค่ะเป็นโครงการของ e-commerce e-commerce มีอะไรบ้าง 1 ก็คือ TokTok คือของที่นี่นี่แหละ TokTok เปิดรับ TokTok ของ Graduate Program รวมไปถึงของ e-commerce ส้ม เป็นสาย e-commerce เช่นเดียวกัน ต่างกันยังไงบ้างของ TikTok จะได้ไป relocate แทบจะทุกสายงานของ TikTok เลยและให้เงินเดือนที่สูง 50K บวกๆ คัดเลือกไปตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงสิ้นปีเมื่อได้แล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะได้ทรายสัญญา แล้วเริ่มงานจริงก็คือปีหน้าเดือนมิถุนากรกฎานี่คืออีคอมเมิร์ซจะเริ่มงานแบบนี้ของอีคอมเมิร์ซส้มก็เช่นเดียวกัน หมายความว่าใครที่ยังเรียนไม่จบก็สามารถสมัครได้คือปี 4 จะจบแล้วอ่ะสมัครได้ที่สำคัญนะอีคอมเมิร์ซส้มค่ะใจดีมาก แม้ว่าคุณจะเป็น Management Trainee ของที่อื่นอยู่ เช่น คุณอาจจะเป็น Management Trainee ของเครือ CP อยู่ เขายังระบุไว้ในนั้นว่าคุณสามารถสมัครได้ ปกติ MT ถ้าคุณอยู่ที่หนึ่งจะกระโดดไปที่หนึ่งไม่มีที่ไหนรับนะ เพราะเขามองว่าคุณเป็น jumper คุณกระโดด แต่อีคอมเมิร์ซส้มอ่ะพูดไม่ได้อีคอมเมิร์ซส้มระบุไว้ว่าเขารับ หมายความว่าเขา prefer คนที่เคยอยู่ MT ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยมาก่อน เขายังรับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นจะต่างกัน อีคอมเมิร์ซส้มค่ะ ไม่ได้relocate ไปทั่วทุกสายงาน แต่เขาเป็นอีคอมเมิร์ซส้มเปิด GDP อ่ะของ C ของที่พี่รักจำไม่ผิดมันเกี่ยวกับ Finance หน่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่จบมาสาย Business สายเศรษฐศาสตร์ สาย Finance ก็จะดีสำหรับสายนี้นะ ถ้าไปโตสายอีคอมเมิร์ซคุณจะได้ความรู้หลายแง่ เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มโครงการที่พี่รักแนะนำถ้าเป็นสายอีคอมเมิร์ซเป็นสายที่ในอนาคตเขายังต้องการตัว ถ้าหากว่าคุณจบจากที่นี่ไปค่ะ คุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แม้กระทั่งสาย banking ทุกวันนี้เขายังเล่นอีคอมเมิร์ซกันเลยอ่ะเขายังเล่นวิเคราะห์ลูกค้ากันเลย เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่านี่คือสายแห่งอนาคตในการไปในวันข้างหน้า ไปได้ทุกที่เลย ในขณะที่นี่คือ 2 กับ 3 นะ 2 คือ TikTok 4 คืออีคอมเมิร์ซส้มไอ้3คืออีคอมเมิร์ซส้มส้ม 4 ก็คือพี่รักลิ้นพันกัน ดึกแล้วทุกคน 4 คือของตัวเนสเล่ เนสเล่เปิดรับ Nursery โปรแกรมสำหรับเซลล์นะ ปั้นเพื่อเป็น sales executive sales executive เนี่ย เป็นงานที่ไม่ได้อยู่หน้า ไม่ได้ไปแบบขายของนะ แต่เรากำลังไปทำบริหารสายงานขาย เราไปคุมลายสายงานขาย พูดง่ายๆ สินค้าของ Nestle ที่มีวางใน Modern Trade ค่ะ มีอะไรบ้าง Modern Trade Big C Makro Lotus ค่ะ Top นี่คือกลุ่ม Modern Trade ถ้ามีสินค้าเขาวางแล้วเป็น line product ที่เราดูและพื้นที่ของเรา area ที่เราดูหน้าที่ของเราคือไปดูหน้างานไอ้ที่ดีลกันไอ้ที่สัญญากันเนี่ยกำลังวางถูกใช่ไหมเช่น ฉันซื้อ shelf ไว้ที่ shelf 5ค่ะ ไปวางอยู่ที่ shelf 3อันนี้แอดแอดคุณต้องไปตรวจสิ่งนั้นโอเคไหมนอกจากทำบริหารสายงานขายคุณต้องดูเรื่องสิ่งเหล่านี้ว่ามันถูกต้องตามที่บริษัทได้ดีลมาไหม นี่คืองานของ sales Executive นี่คือของ Nestle ซึ่ง Nestle ไม่ระบุอายุที่รับสมัครหมายความว่าสมัครได้ไปจนถึงอายุ 30 ที่สำคัญ เขาวาง position การจ่ายเงินเดือนไม่เกิน 80K หมายความว่าอะไร คนที่เขาจ่ายเงินเดือนตามประสบการณ์ทำงาน เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากว่าใครที่มีอายุแล้วอยากที่จะทำนะ สมัครเข้าไปได้ มันจะไม่เหมือนอันอื่น อันอื่นคือจบเท่าไหร่ได้เท่ากัน หมายความว่าจะจบมากี่ปีไม่รู้นะ จะได้เท่ากัน แต่อันเนี้ยเนสเล่นี้คือจ่ายไม่เกิน 80K พี่ลังแนะนำว่าให้สมัครเข้าไปสำหรับคนที่สนใจนะ และเดาว่าก็น่าจะ 40K บวกๆสำหรับเด็กจบใหม่อยู่แล้วนะ ไปต่อค่ะ 5 Suntory 5 เป็นบริษัทของ Suntory ต้องบอกก่อนว่า Suntory มีอยู่ 2 อันด้วยกัน 1 คือ Suntory Food and Beverage เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแบรนด์ใครที่กินซุปไก่สกัดอภิรักษ์ก็เป็นคนหนึ่งที่กินนะ พี่รักบอกเลยว่า Suntory ที่วันที่ 20 กันยายนนี้จะ Open House และวันที่ 25 จะ Assessment วันเดียวคัดเลือกเนี่ย พี่รักจะบอกว่าตัวนั้นนะเป็น Suntory Beverage ซึ่งเดี๋ยวจะคัดวันที่ 25 นี้ แต่ตอนนี้ Suntory เปิดใหม่อีกตัวหนึ่งโครงการเป็น Suntory ของ Pepsi ซึ่งพี่รักจะบอกว่าไปทำชื่อโครงการนะคือ Next Gen นะเขาบอกว่าเป็นนะคะ Suntory Next Gen Sale นะ Next Gen Sale โปรแกรมซึ่งปั้นเพื่อเป็นเซลล์บริหารสายงานขายที่สำคัญ Suntory อันที่ 2 คุณต้องมีรถ คุณต้องสามารถขับรถไปได้ในพื้นที่ area ที่เราดูแล ไปดูสินค้าคล้ายๆกับ Sales Executive ของตัว Nestle เลยนะ หน้างานคล้ายๆกันไปดูพื้นที่ area ที่เราดูแลบริหารสายงานขายคือสิ่งนั้น นี่คือของ Suntory จ่ายอยู่ที่ 40K บวกๆเพิ่งจะเปิดรับสมัครเพิ่งเห็นวันนี้นะ วันนี้คือวันที่ 7 กันยายน ใครที่สนใจให้สมัครเข้าไป โครงการอะไรก็ตามที่ชื่อ Next Gen New Gen โปรแกรมเขาจะกลุ่มเราดีหมด เช่น ตอนต้นปีค่ะของการโครงการของ Betagro ปกติสาย store แบบนี้เขาจ่ายกันที่ประมาณ 30-40K แต่ต้นปี เบทาโกรจ่าย 50K นะ สูงกว่าใครเลย และที่สำคัญดีมาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้นปีเพิ่งเปิดรุ่นที่ 1 หมายความว่าใครที่สนใจ บอกเลยว่า Next Gen New Gen เขาจ่ายกันสูงนะคะ จ่ายกัน 40 แบบ 40 กลางๆ ขึ้นไป จนไปถึง 50 กว่าๆจนไปถึง 60K นะ สูงมาก เช่น ของตัว True Next Gen True Next Gen ก็อารมณ์แบบ Next Gen New Gen อ่ะก็จ่ายสูงสุดคือ 60K คือสายของตัว Tech Tech จ่าย 60K ค่ะ สายที่เป็น Business จ่าย 50K บวก เพราะฉะนั้น Next Gen New Gen จ่ายสูงแล้วกลุ่มดีนะ ใครอยากจะเติบโตสมัครได้เลยเพิ่งจะเปิด 6 เป็นโครงการของตัว Lotus Extra ซึ่งเป็นโครงการที่รับคนที่จบปริญญาโทเท่านั้น ย้ำว่ารับคนที่จบปริญญาโทคนละโครงการกับ Future Leader Program เขาจ่ายเงินเดือนสูงจนถึง 80K บวก เอาไปทำงานหลังบ้าน สายอะไรบ้าง Supply Chain IT สาย Big Data นี่คือสายแห่งอนาคตของหลังบ้าน Lotus เขาจ่ายสูงนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครที่สนใจสมัครเข้าไปได้เลย 7 ค่ะ เป็นโครงการของตัวนะคะ7เป็นโครงการของ L'Oreal L'Oreal พี่เล็กจะบอกว่า L'Oreal เนี่ยเปิดนะคะ MT ขึ้นมาใหม่ชื่อว่านะคะ L'Oreal Store Business Manager ปั้นเพื่อเป็นนะคะเป็น Store Business Manager ดูแลสาย Operation หน้าบ้านสายงานขายพูดง่ายๆว่าของตัว L'Oreal Shop อยู่ตรงไหนหน้าที่เราคือไปดูบริหารสายงานขายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าที่เปิดรับตอนนี้นะสายงานหน้าบ้านมีอะไรบ้างหน้าบ้านคือสาย store มี UMC ค่ะ มีในส่วนของตัว Nestle ที่เป็นเซลล์มี Suntory ที่เป็นเซลล์ค่ะ มีในส่วนของตัว L'Oreal ที่เป็น store นะคะ Manager เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มโครงการที่เป็นหน้าบ้านปั้น Manager นะ หน้าบ้านส่วนใหญ่จะโตไปเป็น Manager ได้เร็วภายใน 2 ปี ใครอยากโตเร็วนะคะสมัครเข้าไปได้เลย ในขณะที่หลังบ้าน ใครชอบทำงานที่ Head Office ค่ะ TikTok E-commerce ส้มสมัครเข้าไปได้ และหรือนะคะโครงการของตัว Lotus Acta นี่อีกหนึ่งโครงการที่สมัครได้นะ เพราะฉะนั้นหลังบ้านมี 3 โครงการ e-commerce TikTok e-commerce ส้มรวมไปถึงของตัว Lotus Acta นี่คือกลุ่มโครงการชอบแบบไหนคะ ถ้าจบในไทยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก ไปทำสายงานขายไปทำสายงานหน้าบ้าน เก่งภาษาอังกฤษอยากอยู่กับที่ไม่ต้อง relocate ไปทำงานสายหลังบ้านที่เป็น 3 โครงการเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มโครงการตั้งแต่ 40K บวกๆไปจนถึง 80K ที่กำลังเปิดรับตอนนี้ และย้ำอีกรอบนึงอย่าล้อเล่นกับชีวิต ถ้าคุณคิดว่าไปเพื่อลองดูคุณจะไม่ได้แน่นอน คุณจะไปแล้วก็ตกกลับมาเพราะสายตาคุณมันเป็นเหยื่อ แต่คนที่เป็นเสือคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญ ปักหมุดแล้วเขารู้ว่าจะใช้ทางไหนไปถึงเป้าหมาย นี่คือเหตุผลที่ทำไมเดือนที่แล้ว น้องๆที่อยู่ private class ตั้งแต่ one day มาเรียนกับพี่ลักวันเดียวเข้า MT ได้ มาเรียนกับพี่ลัก5วันเข้า MT ได้ มาเรียนกับพี่ลัก7วันเข้า MT ได้ เดือนที่แล้วมีคนเข้า MT ได้ทั้งหมด 7 คน ณ ขณะนี้มี 47 คนแล้วที่เข้า MT ได้ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่ายังไม่นับวันนี้นะ วันนี้ก็มีคนได้ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า MT มันเข้าไม่ยากแค่เราต้องรู้เทคนิค เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร คุณต้องรู้เส้นทางที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย วันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 กันยายนมี Special Price สำหรับใครที่ซื้อคอร์สเรียนที่เป็นคอร์สเรียนสอนสด private หรือ group class มี Special Price Discount ราคาหลักพันนี่แหละ โดยที่พี่ลักจะบอกว่าโปรโมชั่นนี้นะจะอยู่กับเรา 4-5 วัน ใครจะ all in รีบ book Special Price และควรจะต้องจองเรียนแล้ว ไม่ใช่ว่าไฟลนก้นแล้วค่อยมาเรียน เพราะพอถึงตอนนั้นพี่ลักจะบอกแล้วว่าตารางพี่ลักจะ tight พี่ลักรับสอนแค่เดือนละ 10 คนเท่านั้น เดือนนี้ 3-4 คนแล้วนะ เพราะฉะนั้นยังเหลือประมาณ 5-6 ที่นั่ง ถ้าใครอยากจะ all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกันกับคลาสสอนสดสมัครที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราปรึกษาเข้า MT ทุกโครงการได้ฟรี MT มันเข้าไม่ยากเลยคุณแค่ต้องรู้เทคนิค พี่ลักเข้ามันมาก่อนทำไมพี่ลักจะไม่รู้ดีและที่รักที่สำคัญนะพี่ลักจะบอกว่าพี่ลักทำบริหารสายงานขายนะสอนโค้ชผู้จัดการสาขาดูแล KPI หน้าบ้านหลังบ้าน เพราะฉะนั้นแบบนี้มานานแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า MT มันเข้าไม่ยากจริงเลยนะ แต่ถ้าเรารู้เทคนิคเราจะปีดปีกแล้วไปได้ไกล นี่คือสาเหตุที่ทำไมหลายคนเข้าได้และพี่ลักจะบอกเลยว่ายินดีกับน้องทุกคนนะ ปรึกษาฟรีก็ปรึกษาเข้ามาได้ และถ้าใครที่สั่งซื้อเซตหนังสือแบบ self learning นะ1,000 กว่าบาทสั่งซื้อเซตหนังสือ พี่ลักช่วยเช็คเรซูเม่ให้หนูหน่อย พี่ลักเช็คให้ฟรีนะ เพราะฉะนั้นปรึกษาอื่นใดที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ